บ่สมน้องฮักค่ะพิเศษพิเศษคุณแม่ด้านหน้าเวทีกันละกันนะคะเด้อแดนเซอร์จ๋าส่งเสียงดังๆหน่อยจ้า เฮ้เฮ้ อายเอ็นลาน้องยืนน้ำตาหลัง อายยืนสั่งน้องยืนน้ำตาไหล ลงรักพี่ที่ให้สุดหัวใจ เจ้าวันใดย้อนภัยจึงเริ่มนางสุดเส้นทางหาเข้าละบ่อายหรือเจ้าหมายแข่งสอดแต่ผู้สมน้องเป็นสาวชาวนากาโคตมมาตกคนอารมณ์ผู้หลอกลวง คิดฮอดตอนเดินควงอายเสียงหวานคิดฮอดคำสัญญาอายว่าหวานให้หมดใจอายก็รักเลยจากกัน หรือสวรรค์สรรสร้างให้มันเพียงเพียงหน้าหน่อยบ่สมพรกระเดาใหญ่เพียงหน้าน้อยบ่สมพรกระเดาใหญ่ใจบ่สมลีตอนลีตอนเลยบ่ได้โมป่า เพื่อจังกาบ่สมทงหน้าทำเขาบ่งามพอห่วงบ่เอาพี่ชายก็คือดามแฟนเจ้าหามอำเภอสันพ่อพี่น้องกับพ่อสำนีที่ดีได้ดอกซ้ำเขายิ้มโลดเจ้าเหยียบย่ำลงตบน้องบ่สนใจงามเบาพี่ชายผู้รวยล้น น้องหักเจ้าลีลายให้หมดหัวใจสาวนาคนเสื้อ อายคิดฮอดแน่เด้อว่าฉันรักเธอนะคนหินมือเตอ ถึงวันอายนั้นไปเมื่อ ถึงวันอายนั้นปล่อยมือก็ถึงมือคือน้องคงลืมได้ลง ที่ว่าหัวใจทุ่มเทกับเขาคักหลายบทมาเจ็บก็เมื่อตอนสุดท้ายเจ็บจังแต่เหมือนน้ำรังกลางใจ น้ำตาไหลรู้ตนจะพบว่า ขาดบ่ได้แม่นผู้ แฟนก็เป็นแฟนเพิ่นนะ สู้ก็เป็นสู้เพิ่นน้องได้เอิ้นแค่หน้าแฟนเก่าขอบคุณบทเรียนความเหงา ขอบคุณบทเรียนความเหงา น้องนับถืออายเป็นผู้สอนเศร้ายินน่ารักเราได้เป็นที่ลาลา ไปว่างว่างน้ำเขาสาพีไปว่างว่างน้ำเขาสาพีเอกกันตีแล้วอายแล้วอายน้อน้องจังสิเริ่มไปสุดเปื้องละยานมาซื้อเอาหลายเขาเลยโยนหัวใจยิ้มโลกนอทุ่มจอยลงตมแล้วก็เหยียบย่ำซ้ำต่อเอาละน้อบัดนี้ก็พอแล้วพี่จ๋า หมดเวลาให้มันลืมความช้ำบ่จดจำกับคนหักเล่นเล่นระวังกับเมนสีน้ำ ระวังกับเมน ไว้เด้ ออาย สลับสับเปลี่ยนจังหวะในรอบนี้กันแล้วกันจ้า วัยรุ่นโคราชจ้าส่งเสียงดังๆหน่อยจ้า ขอบพระคุณทุกกำลังใจเลยกันแล้วกันเด้อค่ะเด้อ ผู้สาวทางโคราชมีผู้ใดโสดบ่จ้า ด้านหน้าเวทีล่ะคะโสดบ่จ้าโสดบ่ หกสิบปีมีใครโสดไหมจ้า
โอ้ ถามมาหกสิบปีวะนี่แหม่
<laughs> ผู้บ่าวทางโคราชล่ะจ้าลืมถามลืมถาม โสดบ่โสดบ่ เอ้าเสียงคือคอยเนี่ย
คือว่าถามแน่ผู้สาวหกสิบน่ะมีไปผู้บ่าวคนแรกแล้วนะ
นี่เด้มีละเนาะผู้ใดว่าบ่มี
ใส่
แม่นบ่จ้าแม่จ้า
มีไปผู้บ่าวคนแรกแล้วนะ
มีบ่แม่ผู้บ่าวคนแรกสวัสดีพี่เสื้อขาวนะคะโบกมือบายบาย
บู
<laughs> พี่น้องอยากฮู้บ่ว่า วงดนตรีเฮานั่น อาจารย์ดนตรีผู้ใดโสดแน่ จองบ่จ้าจองบ่
เอาผู้ใดสด
จะคนบ่จ้า
ยกมือขึ้น นาน
พอใจเท่จ้า ว่าแต่เว่าเรื่องนี้ <laughs> ว่าหยอกกันเนี่ยจักหน่อยเนาะจ้าเนาะวันนี้มาหาพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทางโคราชเนาะจ้าเนาะมีแต่ผู้ตาหักตาแพงอีหลีพี่ๆทางโคราชกะต้อนรับกันดีแห้งเนาะจ้าเนาะไปกันต่อกันแล้วกันจ้า ผู้บ่าวคนแรกกะแหกอกหักกะเหตุกันคักโพดอายก็ได้หักที่น้องโดนสักเบิดใจสิอวยคืนจังใด ละนอบัดนี้ ให้โสดสองมือชูไว้จ้า
เพลงหนึ่งมาแรงสี่สิบห้าต่อโลก ใหม่ล่าสุดผู้บ่าวคนแรก หนึ่งวันหนึ่งล้านวิว
เปิดหน่วยเลยเด้หัวใจ ที่ยกให้อายไปคันไป ยอม ว่าสนทำให้ดึงจองตับเดียวเลยน้องคือหักเป็นหัก เลขหักมาออกโตกับ ไอายมีคนไม่แบบบ่เงินกันคัก อายแค่มาตัวให้หัก ได้ใจแล้วอายก็แซวหนี ง่ายทองปังงางบ้านผู้พองอาหารหมอ ลำ ใจถืออายเอาตีนยับหุ่นบ่ยังมองดีพร้อมกันจ้า ผู้บ่าวคนแรกกะแหกอกหักกะเหตุกันคักโคตรอายกะได้หักที่น้องโตนสักเบิดใจสิอวยขึ้นจังใดละน้อบัดนี้คือน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นลูกไอ้แม่พุทธี อายละผิดปากกังย่างหนี โอ้ ยทิมน้องเธอ ขอบคุณค่ะขอบพระคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อค่ะเด้อที่คอยสู่พลังเพลงกีฬาตั้งแต่ระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาเด้อจ้าเด้อขอบพระคุณทุกอย่างนะคะ กีฬาครับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกคนเด้อจ้า ไงทองปังงางปานผู้กองนาหารหมอลำใจถึกอายเอาตีนยำหุ่นบ่ยังมองดี ยังไงจ้า ผู้บ่าวคนแรกกะแหกอกหักกะเหตุกันคักโคตรอายกะได้หักที่น้องโตนสักเบิดใจสิอวยคืนจังใดละน้อบัดนี้คือน้ำอายอำลำอำลำว่าอายสิแม่นลูกเคยแม่คนนี้ ไอ้ละผิดปากกันย่างหนีโอ้ ย ทิมน้องเธอ ผู้บ่าวคนแรกก็โอกหักเลยโอ้ย คือเสียใจ แท้นอ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะเด้อ พิเศษพิเศษอีกหนึ่งผลงานเพลงกันแล้วกันจ้า
มาไล่น้องอุ๋งอิ๋งนะคะวันนี้มาไล่ล้นคอค่ะ ตุ๊กตามาให้พร้อม